สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตกใจหมดเลยโอ้ยกล้วยกล้วยกล้วย เปิดพาร์ทเหรอเออวันนี้ว่าอะไรคะคุณแม่ ตรุษจีนค่ะแม่ เราเล่าลงกันนะคะก็สมัยเด็กๆเราจะนึกถึงอะไรถ้าเป็นวันตรุษจีนเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากไหว้พระไม่ใช่ไหว้เจ้าไม่ใช่นะคะก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากแตะเอียดอกเป็นแบบว่าของโปรดมากซองแดงซองชมพูซองอะไรซองขาวไม่ต้องนะคะ
เกียร์ทอง ไม่ได้แล้วนะ
ซองแดงซองชมพูลดที่สุดตอนเด็กๆเนี่ยโอ้ยพอวันตรุษจีนอะไรเสียลุกและตื่นอาบน้ำแต่งตัวอุ้ยใส่เสื้อสีบงสีแดงนะแล้วก็ไปไหว้เจ้าในขณะที่ไหว้เจ้าพอเดินเข้าไปเราจะเจอญาติๆถูกไหมเจอญาติๆเจออาติ้มอาม่าอาอีอากูอากงอาอะไรก็แล้วแต่อาอึ้มอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็จะเดินเข้าไปเลยอาม่าสวัสดีค่ะ
เปิดในโทรศัพท์ไง เปิดไม่ได้เปิดหลายรอบแล้ว
อากงสวัสดีค่ะก็ได้ซองแล้วจ้าได้แบบว่าซองอันนี้ซองหนึ่งก็ได้ซองหนึ่งเก็บหอมรอมริบนะคะปรากฏว่าก็จะได้ประมาณแบบว่าบางส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ตั้งแต่หนึ่งพันห้าร้อยสามร้อยสองร้อยร้อยหนึ่งก็มีนะคะ
แต่จะมีญาติ
ใครที่ใส่ร้อยหนึ่งกูก็จะจำไว้ว่า
จะมีญาติที่เหนียวหน่อยก็
เออจะเป็นญาติใครที่ใส่ร้อยหนึ่งกูก็จะจำไว้ว่าลูกหลานมึงกูก็จะใส่แค่ร้อยเดียว
รวยนะรวยนะ
นะคะรวยนะแต่ขี้เหนียวขี้เหนียวไปไหนก็ไม่รู้อีดอกเก็บเอาเหรอ
เราไม่ใช่ญาติเราญาติเราห้าร้อยขั้นต่ำ
ห้าร้อยขั้นต่ำนะคะเออนั่นแหละก็จะจำไว้ไงว่าลูกหลานมันก็จะกูก็จะใส่ร้อยหนึ่งนะคะก็นี่กูจำฝังใจมากเลยเป็นสิบสิบปีนะคะก็ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะได้แตะเยอะมากนะคะหวัดดีใครก็ได้ตลอดเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเขายกมือไหว้อย่างเงี้ยแล้วบางคนไม่รู้จักด้วยนะเดินเข้าไปก็เออหวัดดี เออทำเสียงแบบว่า
ไม่ยิ่งเด็กๆเล็กๆนี่แบบอุ้ยได้
เออเด็กๆอ่ะ เออหวัดดีเออเขาก็ให้ซองเราเราก็เก็บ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 นะคะก็จะได้ประมาณปีหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณหกเจ็ดพันถึงถึงแปดเก้าพันอย่างเงี้ยได้เยอะมากไปไหนหมดก็คือด้วยความเป็นเด็กดีนะคะพอคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่นับให้นะคะหยิบมาแล้วก็
แล้วไปไหนหมด คุณแม่เก็บให้เก็บให้เออ
เก็บให้แล้วก็เก็บไปเลยเก็บไปเลยจนถึงวันนี้กูยังไม่ได้คืนนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็เข้าใจนะคะแล้วก็ ใครอ่ะ
ไป
แล้วก็นะคะแล้วก็พอเราโตขึ้นอ่ะสมัยเด็กๆคุณแม่จะให้แตะเอียเซญ่าทุกปีปีละพัน
ไม่เลยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแล้วผู้ใหญ่มักจะสอนเด็กว่าอะไรรู้ป่ะเวลาเห็นซองแดงอ่ะให้รับให้หวัดดีก่อนแล้วก็อย่างเงี้ย
ว่า เออผู้ใหญ่ก็จะผู้ใหญ่ก็จะกรอกหูคุณตลอดเวลาเลยว่าไหว้นะไหว้นะหวัดดีนะอย่างเงี้ย
เออ แล้วนี่นี่นี่ นี่ไม่ไหว้กับ
อุ้ยโอ้ยคุณแม่อีกอ่ะ
แอบแอบแอบให้เขาเห็น
แอบอีกแอบแม่ก็เห็นแล้ว หวัดดีนะ
จริงอะไรจริงอะไร
จริงเทียยุอีกอย่างเงี้ยก็ได้ซองไม่ว่ากินอะไรเสียกินอะไรนะคะก็พอเราได้สมัยเด็กเราก็จะได้แบบว่าปีละพันปีละพันจากคุณแม่ใช่ไหมคะพอเราโตขึ้นพอเราเรียนจบมีงานทำนั่นนู่นนี่กูต้องกลับไปแตะนาง ปีละหมื่น คืออะไร เหมือนฝากประจำเนาะเหมือนฝากประจำเนาะ feel แบบว่าฝากไว้ปีละพันเนาะพอยี่สิบปีขึ้นไปก็เอากลับมาปีละหมื่นทุกวันนี้เดินไปไปไหว้เจ้าที่บ้านนะคะที่บ้านเกิดราชบุรีนะคะก็เดินไปก็ไม่มีใครเขาให้ละซองอ่ะแถมกูยังต้องไปแตะเนี่ยเด็กๆหลานๆเด็กลูกๆน้อยนะคะก็นั่นแหละก็อันนี้ก็เป็นความทรงจำดีๆ
ไม่ไอ้ไอ้ที่ให้แม่ก็เนาะค่าน้ำนมแม่มึง
คุณแม่คะไม่เป็นไรเนาะไม่ถีบลูกเนาะยังไงลูกต้องให้ทุกปีอยู่แล้วเนาะโอเค
เออปีนี้ขอ
อะไรคะ
ไม่เอาเงินเลยอ่ะ
อะไรดีคะคุณแม่
อยากได้เบนซ์สปอร์ต
เบนซ์นะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวเอาเบอร์บัญชีมานะคะเอาเอาเอาบัตร เอ ที เอ็ม มานะคะ
โอ้
จะไปกดให้นะคะ ก็อย่างแรกที่เราต้องนึกถึงก็คือแตะเอียถูกไหมอย่างที่สองที่ขาดไม่ได้เลยเวลาไหว้เจ้าหมูหมากาไก่นะคะ
ไม่มีหมาค่ะ
มันไม่มีหมานะคะหมูเป็ด
เป็ด
ไก่หัวหมูอะไรอย่างนี้นะคะแล้วพอไหว้เสร็จทุกบ้านจะต้องเป็นนี่รู้เลยแดกไก่แม่งไม่อย่างนั้นเลยอีดอกสามเดือนไอ้สามอาทิตย์สี่อาทิตย์กินไก่ที่ว่าไอ้นั่น เอาไปรวนเค็มบ้างแหละเอาไปแช่เหล้าบ้างแหละเอาไปทอดน้ำปลาบ้างแหละหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้กินอะไรอย่างนี้แล้วไม่พอนะคะพอไหว้เสร็จวันแรกแดกเข้าไปเลยขนมชั้นไม่ใช่ขนมชั้นนมเทียนนมเทียนนมเข่งแดกไปอย่างนั้นเลยประมาณสี่เดือนนะคะ
ไม่ขนาดนั้น
กินจนแบบว่าหน้าจะเป็นไก่กันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะบอกว่าเซญ่าชอบมากไก่รวนเค็มชอบมากๆแต่ต้องรวนให้เค็มแล้วกรอบๆนะเออแล้วแช่เหล้าร้อนๆนะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะอุ้ยคือมันดีมากนะคะก็นี่
ไก่แค่เหล้า ของอาม่า ไม่แต่ที่สำคัญเลยเวลาไหว้เสร็จทำไมกันรู้ป่ะ
อืม
ตั้งวงเล่นไพ่เว้ย
โอ้ใช่ตอนเด็กนะพอไหว้เสร็จปุ๊บเป็นไรไม่รู้อะตั้งวงเล่นไพ่กันก็ญาติแบบปู่ย่าตายายไม่ใช่ปู่ย่าอากงอาม่าอึ้มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่บอกจะบอกว่าก็เล่นกันในวงญาตินะไม่เป็นไรไม่ใช่การแนะนำ
เออก็เล่นกันแบบว่านางก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นพิธ
โอเคี
ไปเล่นเป็นพิธีเล่นเป็นธรรมเนียม
เพราะว่าแบบว่านานๆญาติไม่นานๆญาติพี่น้องเขาจะกันทีไงเออ
ใช่เล่นเป็นธรรมเนียมนะคะเราบางทีเราก็ไม่ได้ไปกินเหล้าไปอะไรไงแต่เราก็นั่งแบบว่า
ใช่แต่ถ้าได้เสียกันทีเป็นหมื่นเป็นแสนนะ
บางทีเราก็นั่งแบบอย่างนี้ที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะก็วันนี้เป็นวันตรุษจีนเนาะเราก็มาเมาท์มอยตามภาษานะคะก็ใครฟังก็ฟังไม่ฟังก็เรื่องของมึงวันนี้ไม่ใส่ซาวอะไรเลยเพราะว่าเหนื่อยนะคะเดี๋ยวจะต้องออกไปทำนู่นทำนี่ธุระนะคะก็ขอแม่อวยพรแฟนคลับหน่อยนะคะ
มันได้ ก็ขอให้ทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆสวยๆหล่อๆ
เย้
คนจะมาใต้กูบอกว่า
โอเคค่ะ
ขอให้มีความสุขขอให้รวยๆนะ
ลาไปแล้วนะคะวันนี้ก็เออมีความสุขในวันตรุษจีนนะคะโอเคนะคะชอบไลค์แชร์แล้วเจอกันนะคะหวังว่าดูแล้วก็จะกดไลค์กันบ้างเนาะโอเคค่ะบ๊ายบาย
เปิดไม่เป็น
อายอ่ะ